สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา เพาะกล้ากัญชานะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราบ่มเมล็ดไปแล้วนะครับ2 คืนนะครับ เราก็มาดูเมล็ดที่เราบ่มไว้นะครับ ตอนนี้เมล็ดที่บ่มเอาไว้ก็มีรากนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ความยาวประมาณ1 เซนกว่าๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณเซนกว่าๆนะครับ แล้วเราก็เอาดินที่เราเตรียมไว้นะครับนะเอาไปรดน้ำนะครับ รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเมล็ดนะครับ มาลงนะครับ วิธีการลงเมล็ดนะครับ ผมจะเอาไม้เสียบนะครับ เสียบเข้าไปในดินให้เป็นรูก่อนนะครับ แล้วก็หย่อนเมล็ดลงไปนะครับ หย่อนลงไปพอประมาณนะครับ ให้หัวเมล็ดนะครับ โผล่ขึ้นมา ให้เห็นหัวเมล็ดนะครับ แล้วก็ เอาไม้นะครับ เขี่ย ดินกลบรากนะครับ กลบรากให้ พอประมาณนะครับ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวรากจะหักนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทุกถุงทุกเมล็ดนะครับ จนครบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาไปวางไว้นะครับ ที่ชั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ พวกหอยนะครับ พวกมดนะครับ ขึ้นมา กัดกินต้นกล้าของเรานะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราจะยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่า กัญชานะครับเป็นพืชที่ ไม่ค่อย ชอบน้ำมากเท่าไหร่นะครับ ถ้ารดน้ำมากๆนะครับ เขา จะเป็นเชื้อราที่รากและลำต้นนะครับ จะทำให้เขาตายได้นะครับ พอเรา เอาเมล็ดลงดินแล้วนะครับ นะ จากนั้นนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ1 คืนนะครับ เช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เขาก็ จะงอกออกมาให้เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นกล้านะครับ ได้1 คืนนะครับ ต้นกล้า1 คืนนะครับ เพราะเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เริ่มโผล่ขึ้นจากดินแล้วนะครับ2 วันผ่านไปนะครับ2 วันผ่านไป2 คืนผ่านไปนะครับ ต้นกล้าเราก็จะได้ขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ2 วัน 2 คืนตั้งแต่ เอาเมล็ดลงดินมานะครับ คือตอนนี้นะครับ ดินเขายังไม่แห้งนะครับ ผมยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมจะรดน้ำในวันที่3นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะพามาดูวิธีการรดน้ำนะครับ ว่ารดน้ำอย่างไรนะครับ ไม่ให้รากเน่าโคนเน่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ